ในยุคดิจิทัลที่ทำให้ทั่วโลกเชื่อมโยงกันอย่างไร้พรมแดน กับการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย แม้จะเกิดความสะดวกสบาย แต่ที่น่ากังวลคือภัยคุกคามอาชญากรรมออนไลน์ ที่หลายประเทศกำลังเผชิญ ไม่ต่างจากประเทศไทย สร้างความเสียหายอย่างมหาศาล ยิ่งการเข้าถึงเทคโนโลยีมาก โอกาสการถูกหลอกลวงยิ่งมากเช่นกัน นั่นเป็นเพราะกลไกของมิจฉาชีพไม่เคยหยุดนิ่ง การหลอกลวงจะทำลักษณะเดียวกัน คือจะมีฐานปฏิบัติการอยู่ในต่างประเทศ เพื่อให้การควบคุมการสื่อสารทำได้ยาก ทำให้การหารือกันในเวทีโลกหลายประเทศ ต่างหยิบยกประเด็นของอาชญากรรมออนไลน์ขึ้นมาหารือกันอย่างกว้างขวาง ทั้งในระดับอาเซียนและเอเปก เพื่อแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ และเท่าทันการหลอกลวงในรูปแบบต่างๆ ซึ่งในส่วนของประเทศไทย ล่าสุดมีการออกพระราชกำหนดมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบ ศาสตราจารย์พิเศษวิสิทธิ์วิสิทธิ์สรอัต ปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ ดี อี เอส กล่าวว่า นับจากการบังคับใช้กฎหมายป้องกันอาชญากรรมออนไลน์ ที่ให้อำนาจกับเจ้าหน้าที่ของรัฐ โดยเฉพาะธนาคารและตำรวจ ในการแจ้งระงับการโอนเงินผ่านบัญชีม้า ทำให้สถิติการยับยั้งการโอนเงินที่น่าสงสัยทำได้มากขึ้นถึง สาม เท่า การแจ้งความคดีออนไลน์เฉลี่ยต่อวันลดลงกว่าร้อยละสามสิบ พร้อมกันนี้ยังจะทำความร่วมมือกับทุกธนาคาร เพิ่มช่องทางการแจ้งเตือนภัยออนไลน์ และข่าวปลอมผ่านแอปพลิเคชันของทุกธนาคาร และอีกหนึ่งเดือนข้างหน้า ทุกธนาคารจะใช้ระบบ เอ ไอ ในการตรวจสอบความเคลื่อนไหวของธนาคาร โดยเฉพาะกรณีการโอนเงินที่น่าสงสัย สามารถยับยั้งการโอนเงินได้ทันท่วงที
ก็ออกกฎหมายพยายามจะให้อำนาจธนาคารแล้วก็หน้าที่ด้วยกรณีที่มีการแจ้งให้ระงับการโอนเงินมันจะเกิดการระงับการโอนเงินเป็นสายนั่นก็หมายความว่าจากสถิติที่มีการระงับยับยั้งเนี่ยนะครับเรายับยั้งเงินที่ถูกโอนไปจากการหลอกลวงมากขึ้นสามเท่าในขณะเดียวกันเราก็พบว่าสิ่งหนึ่งที่เราอาจจะต้องเริ่มสร้างก็คือแทนที่จะรอให้เขาหลอกเราอาจจะต้องตัดปัจจัยต่างๆเช่นพวกบัญชีที่เขาใช้ในการเป็นฐานในการโอนเราก็พยายามออกกฎหมายมาเพื่อจะตัดขาพวกนี้ลงสิ่งที่สำคัญที่สุดกลายเป็นการต่อสู้การหลอกลวงด้วยระบบ ไอ ที ครับเพราะว่าธนาคารเองเนี่ยเราสร้างกฎหมายมาเพื่อจะทำให้เขาสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลในการป้องกันได้มีลักษณะอะไรบ้างที่มันน่าจะเป็นเหตุที่น่าสงสัยแล้วในการที่กำหนดเหตุพวกนี้เนี่ยเขาสามารถจะสร้างเครื่องมือทาง เอ ไอ มาเพื่อดูการเคลื่อนไหวของธนาคารเราสามารถที่จะเอาเครื่องมือ เอ ไอ เนี่ยไปจับไว้กับตัวฐานในการแลกเปลี่ยนข้อมูลธนาคารตัวนี้ใกล้เสร็จแล้วครับเข้าใจว่าอีกประมาณสักเดือนหนึ่งก็จะเสร็จธนาคารเองเนี่ยจะอยู่ในเกณฑ์ที่สามารถยับยั้งการโอนเงินเพียงแค่มีปัจจัยบางอย่างเรื่องนี้ไม่น่าปลอดภัย
นอกจากการมีระบบป้องกันให้ประชาชนแล้ว สิ่งสำคัญที่สุดคือการที่คนไทยจะต้องมีภูมิต้านทานภัยออนไลน์ เสมือนกับการมีวัคซีนในตัว ที่ช่วยให้รู้เท่าทันกลโกงของมิจฉาชีพ ไม่ถูกหลอกให้เป็นเหยื่อง่ายๆ อย่างเช่นไม่รับเพื่อนออนไลน์ที่ไม่รู้จัก ไม่บอกข้อมูลเลขบัตรประชาชน หรือข้อมูลส่วนบุคคลกับคนแปลกหน้า แม้จะอ้างว่ามาจากหน่วยงานที่น่าเชื่อถือ เพราะหน่วยงานรัฐทุกแห่งจะไม่มีการโทรศัพท์ไปหาประชาชนใดๆไม่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันหรือโปรแกรมที่ไม่น่าเชื่อถือ ไม่ใช้ ไวไฟ สาธารณะทำธุรกรรมการเงิน เพราะเสี่ยงถูกล้วงข้อมูล ตั้งรหัสผ่านให้คาดเดายาก และเปลี่ยนทุกระยะ สาม เดือนหรือ หก เดือน และควรออกจากระบบทุกครั้ง เมื่อเลิกใช้งาน หากพบหมายเลขโทรศัพท์ใดที่มีพฤติกรรมน่าสงสัย สามารถแจ้งเบาะแสผ่านเพจศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม หรือสายด่วนสำนักงานตำรวจแห่งชาติ หนึ่งห้าเก้าเก้า ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มาริชโย รายงาน